สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้เราอยู่กันพบกับคุณใหญ่ครับผมคุณใหญ่แนะนำตัวครับ
อ่าใหญ่ Rebel Strength เป็นเจ้าของและเทรนเนอร์ที่ยิมนี้อยู่กรุงเทพครับ
โอเคแล้วผมเป็นคุณหมอแอนดรูเป็นนัก chiropractic ในเมืองไทยแล้วก็เคยเป็น พี ที สมัยเก่าแล้วอ่ะแต่ว่านี่ก็เป็น Master Trainer ของประเทศนี้ครับ
สมัยเก่าเขาก็แก่แล้ว
แก่มากเลยแก่เกินไปไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอายุเลยคือวันนี้เราจะคบกันเรื่องอุปกรณ์ที่ตอนนี้คือมันเป็นแนวทางของเมืองไทยเป็นเทรนด์อยู่นิดหน่อยเนาะคือทุกคนในแนวทางนี้จะพยายามออกกำลังกายในวิธีที่เป็น functional เนาะ
ใช่ครับ
นี่ใหญ่เป็นเทรนเนอร์กี่ปีแล้วตอนนี้ครับ
อ่าสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีนะในสิบปีเราเห็นว่าเทรนด์มันค่อยๆมาเป็นส่วน functional เนาะ
ใช่มามาตั้งแต่ใหญ่เริ่มเริ่มสอนเป็นเทรนเนอร์หาสอนสอนลูกค้าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะทาง functional อะ functional มันก็ ยอดมาจากวิธีออกกำลังกายเพื่อจะช่วยชีวิตคนคนทั่วไปอะเพื่อจะใช้ชีวิตให้แบบสบายขึ้นง่ายขึ้นอะอย่างเช่นสมมุติว่ารถเสีย
อืม อืม
ตัวคนไทยก็ไม่เข้าใจ ดันรถเองอะแต่ว่าถ้ารถเสียมันก็พอใช้เครื่องนี้มามาฝึกเผื่อเผื่อน้ำมันหมดหรืออะไรประมาณนั้นได้ หรือมี deadlift อ่าดึงข้อ อะไรต่างๆอะที่จะช่วยชีวิตให้ง่ายขึ้นนะ
อืมไอเหตุผลที่ผมก็มาวันนี้อ่ะคือตอนสมัยที่อยู่ในคลินิกเนาะสมัยตอนนี้อ่ะคือหลายคนมีปัญหาเรื่องหลังเรื่องปวดทั้งหมดเลยคือแนวทางเยอะมากตอนนี้เลยคือในที่สำคัญเป็นการออกกำลังกายเนาะยิ่งออกกำลังกายยิ่งดีอ่ะยิ่งสุขภาพดีหลังจะไม่เจ็บปวดนี่นี่ก็ทำไมเราคบกันเราก็เริ่มทำ content co กันตอนนี้เนาะตอนนี้คือจะให้ความรู้กับ Product อะไรนิดหน่อยที่เมืองไทยน่าจะยังไม่เคยเห็นอ่ะน่าจะเป็นเครื่องแรกเลยที่เคยเห็นในประเทศไทยเป็นเครื่องนี้น่าจะ Torque Fitness เป็นชื่อ M1tank ครับผม main ของเขาชื่อ เอ็ม โฟร์ Tank ที่มันเป็นอุปกรณ์ใหญ่มากทั้งหมดเลยอ่ะนะแต่นี่เป็นอันตัวเล็กของเขาที่แค่เพิ่งจะเข้ามาในประมาณปีนี้เองคือหลายคนเคยเคยออกกำลังกายในวิธีใช้ sled เนาะ sled ก็เป็นคล้ายๆเหมือนแบบนี้เลยเดี๋ยวคุณใหญ่ขอโชว์เลยนะ
Sled option หนึ่งใช่ไหมครับอ่าก็คืออ่าที่ใหญ่ใช้เพราะมันประหยัดที่ก็คือ sled แบบเนี้ยอ่า มีสองสามวิธีแต่ว่าใหญ่ใหญ่เลือก โคตรเสียงดัง option ที่เล็กสุดเพราะว่าถ้าสังเกตอะยิมของใหญ่เองมันค่อนข้างเล็กในวิธี set up ก็คือ มาใส่น้ำหนัก เข้าไป แล้วก็มี option ที่จะดันมันไปเพิ่ม ต่ำนิดนึงแต่ว่ามันประหยัด ที่เพราะมันมันค่อนข้าง compact ด้วย แต่ว่าปัญหาก็คือ ถ้าจะเอา resistance เยอะๆ เราต้องสามารถโดดน้ำหนักเยอะมากจนมันจะ หนักพอที่จะดันไป
อืม
แล้วสำหรับเทรนเนอร์ที่อายุค่อนข้างสูงอ่ะโคตรเหนื่อย เพราะแบบกว่าจะโหลดขึ้นกว่าจะโหลดออกไปเก็บอุปกรณ์ออกมาไปแบบโอเคอ่ะมันประหยัดที่นิดนึงแต่ว่ามันก็มีปัญหาเล็กน้อยเรื่องโหลดเยอะมันก็จะกะยากนิดหน่อยด้วยเพราะแบบพื้นผมก็มียางอ่าหรือมีหญ้าเทียมหรือออกข้างนอกไปเล่นเล่น
เออ อืม
ในปากซอยใช่ป่ะไปถึงปากซอย
อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะข้างนอก
ไม่อาจไม่อาจเลย <laughs> เสียงดังมากเลยครับ ตัวแท้ง เอ็ม วัน เนี้ยมันจะแก้ปัญหาหลายหลายปัญหาเลย
อืม
ว่าหนึ่งมันยังเล็กเหมือนเดิมประหยัดที่เหมือนเดิม
ส่วนมากตัวตัว เอ็ม วัน อ่ะเกี่ยวกับเสียงทั้งหมดทั้งหมดเลยคือก็พูดง่ายเลยถ้าถ้าคนจะเล่นข้างนอกเลยไม่อาจจะรบกวนเสียงของชาวบ้านเลยถูกป่ะครับข้างบ้านทั้งหมดเลยอาจจะเสียงดังจะตายเลยถ้ามันเป็นเซตธรรมดาเลยเนาะ สองเรื่องการใช้น้ำหนักคือมันจะเป็นรุ่นสมัยใหม่ที่มันจะเป็นใช้ magnet เป็นและข้างในเลยเนาะเด็กปุ๊บ ง่ายขนาดนี้เลย
มีสามสามใช่ไหม
สามระดับเลยเนาะแล้วก็คือถ้าสมมุติจะเป็นเรื่องผลักแล้วก็พื้นที่มันค่อนข้างน้อยอ่ะมันก็ขึ้นไป ผลักหนึ่งข้างก็ได้เลยแล้วก็ผลักกลับอีกข้างนึงก็โดดแล้วก็ดึงกลับก็ได้เนาะคือมีหลายแบบที่มันใช้ได้
มีจุดที่โหลด plate ได้ด้วยตรงนี้เผื่อ
อืม
resistance จาก
อืม
ไม่หนักพอนะครับ
ส่วนมากจะเห็นว่าน้ำหนักถ้าไม่มีน้ำหนักวางตรงนี้เลยบางครั้งอาจจะเหมือนเริ่มผลักแรงเกินไปแล้วก็อยู่ดีเพราะหลังมันจะขึ้นนิดหน่อยคือเขาจะวางตรงนี้จุดไว้ให้น้ำหนักลงเพื่อให้มันย้ายได้ไม่ใช่ให้ resistance เนาะก็นั่งเอ๊ะจะคุยอะไรผมได้วะ
แล้วมันดูเท่ว่ะ
นั่นก็เจ้านายผ่านแล้วครับ <laughs> แต่คือข้อดีคือไม่กินพื้นที่เยอะ แล้วก็
เงียบดี
เงียบดีใช้ option ทั้งหมดเลยเหมือนวางจริงๆเขามี option ที่เขาวางบนกำแพงก็ได้เลยนะ
อ่าแขวนกำแพงได้เหรอ
แขวนได้
เจ็บ
แขวนได้
และที่ใหญ่ชอบมันคือมัน consistent เลยว่าแบบอ่าที่ใหญ่พูดถึงว่าพื้นยางหรือพื้นหญ้าเทียม มันมัน ความหนืดมันไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยตอนละตอนใหญ่ train ลูกค้ามันจะกะยากนิดนึงว่าแบบเฮ้ยควรจะโหลดเยอะน้อยแค่ไหนอ่ะนี่แค่ไม่ต้องคิดเลยว่าแบบโอ้โอเค อาทิตย์ก่อนลูกค้าใช้ระดับสองแล้วมันรู้สึกค่อนข้างง่ายไป
อืม
เออเดี๋ยวเอาให้ยากขึ้น
อืม
เราก็รู้ชัดเจนว่าแบบเออถ้าขยับขึ้นมาเป็นสามมันจะยากขึ้นโดยไม่ได้เดาว่าโอเคควรจะใช้พื้นแค่อ่ายังไรน้ำหนักเท่าไหร่
อืมคือ resistance มันเหมือนกันตลอดเลยเนาะ
ใช่
คือมันจะไม่ขึ้นลงตาม sled เหมือนอาจจะเป็นพื้นที่ย่างที่มันอาจจะไม่อาจจะไม่ถูกต้องมันจะเหมือนเขาแค่เหมือนขึ้นภาษาอังกฤษเป็น exponential ถูกป่ะเราก็ไม่รู้เลยนะแต่นี่ก็เป็นเหมือน
ใช่
consistent ตลอดเลยมันภาษาเรา English นิดหน่อย
<laughs> จริงเลย <laughs> เขียนไทยเป็นปะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอเค
โทษโทษทีลูกค้าที่ติดต่อผมในไลน์นะติดต่อไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวเรามาลองลองใช้อุปกรณ์นิดนึงป่ะ
เออก็ลองใช้ข้างนอกเลยแล้วข้างในเลยดูว่ามันต่างกันยังไงเลยเนาะโอเคตามเลยครับ
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done? Don't you think we're done?
Go, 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 go. Do it again.
She didn't take it.
Do I have to check for the red light on?
Yeah, now it's okay.
Are you sure?
<laughs> Smile.
Don't you think we're done?
Yeah. Don't look at the camera.
Right. What we're looking at then?
I don't know. Look, look at yourself.
Look and uh, look at yourself.
Look up.
Look at yourself.
Look at, look at ourselves. Uh.
Who's that sexy guy?
Torque M one tank ก็เป็น option ที่เสนอในในตลาดถือว่าเป็นตลาด sled เนาะก็หนึ่งก็ข้อดีก็ไม่รบกวนเสียงกับกับหน้ากับข้างบ้านหรอสองก็มันไซส์มันค่อนข้าง compact สามคือเรื่องเหล็กเรื่อง resistance อ่ะคือน่าสนใจคือมีใครสนใจอ่ะคือเดี๋ยวจะส่ง detail เข้าไปในข้างล่างใน description เนาะ
ก็เห็นว่าแบบอ่าเครื่องนี้มี option วิธีเล่นอ่ะหลายหลายรูปแบบว่ามีดันมีดึง
อืม
มีเพิ่มน้ำหนัก มีเพิ่ม resistance ด้วย
เออ ใช้เชือกตรงนี้ก็ได้เลยเผื่อมีใครจะใส่เหมือนเวสแล้วก็จะเดินวิ่งเข้าไปเลย
ดึงดันใช่ครับ ใช่ครับอ่าเลยมันเป็น option ที่ผมคิดว่ามันดีสำหรับสตูดิโอเล็กๆ เหมือนผม
อืม
หรือเอามาใช้ที่บ้านได้ด้วยอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่
อืม
work core ขาและ cardio ทีเดียวทีเดียวกันได้ มันเป็น low impact เลยความเสี่ยงของบาดเจ็บมันก็ค่อนข้างน้อย มารวมกับอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหมครับ
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นเป็น option หนึ่งที่แนะนำด้วยครับ
อื คือยังไงก็ออกกำลังกายเยอะกว่า แล้วก็จะไม่ค่อยเจ็บหาหายเจ็บปวดเยอะนะ
งานต้องมาหาคนเนี้ย
คือออกกำลังกายดีกว่า ไม่ต้องมาหาผมอะหาคนนี้ดีกว่า ง่ายกว่านะยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ข้างล่างเลยเนาะยังไงก็ขอบคุณวันนี้เลยนะ โอเค สวัสดีครับ